อันนี้อะไร สีอะไร
บอสามโมงเช้าก็สิเปิดให้
ม่วง บอกกันม่วง
มื้ออื่น ไปบอกมันพ่อใหญ่เกียรติในยังกัน
หนูไปอมทำไม โตเป็นอะไร
ก่อนเปิดให้เฮาก่อน เปิดให้เฮาหมู่เฮาก่อน
โตเป็นอะไร
ฟ้องน้ำนะ
เฮ้ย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 
ใจเย็นกันลงมา
เอาไปกัดทำไมอ่ะ
สีอะไร สีอะไรอ่ะ
เดี๋ยวหูนะ
สีม่วง
เฮ้ยสีอะไร
ม่วง
สีเหลืองสีเหลือง สีม่วง
เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยง
สีเมี่ยงสีเมี่ยง
สีเมี่ยง
เออเสือดาว
นี่ตัวนี้เสือดาว
เออเสือดาว มาดูครับน้องบัวบานชอบลูกโป่งมากฮะเอามากัดกินฮะนึกว่าลูกอม
เราเสียงมันจะโทรไปบอกเขาว่าเปิดมาเลยเขาสาวนะ
เอาบัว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  เฮ้ย เฮ้ยตกตกโอ้ยตาย
สียัง
<laughs> ชอบใจชอบใจ ไปกินลูกมันขม
สีอะไร
ไปเห็นเจ้าถือไปถือมาไหม
สีอะไร
ม่วง สีม่วง
เสา เออไดโนเสาร์
เสาอยู่ไหน
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์น้อย
เสาอยู่ในไข่ ไข่อยู่ไหน ไข่เสาอยู่ไหนลูก
อืม
ป้าเขี่ยข้างล่างมาให้หน่อยดิ
บอกเป่าอันนั้นไหม
โอ้ยโปเล่นน้ำ
เป่าอันนั้นไหมเป่าลูกโป่งให้ลูกเด่นไหม
ฮิปโปเล่นน้ำเหรอ
ลูกมากเลยลูกโป่งอ่ะ
อันนี้สีเขียว ใช่ อันนี้สีเขียว
อุ้ยสีเขียวพูดเป็นด้วย สีเขียว
เดี๋ยวแม่พาเอาวงยังไงไปทำ อุ้ย อุ้ย ถูกเขาก็
<laughs> เอ้ยมากบ่ลูก ฮะ
ทำไมแต่สองกินลูกโป่ง โปเป็นไร
โป
โปกินไดโนเสาร์เหรอ
โปเป็นไรลูก โปกินไดโนเสาร์อะ
ฮะกินได้ไหม สีอะไร
สีอะไร สีเหลือง
เขียว
สีเขียว
สีเขียว
ฮิปโป สีเขียวลูกสีเขียว
รับ
โอ
อุ้ยรับนี่เล้ย
ย
รับตกเลย
ต่อจ้า เอฟ ซี บอกกินข้าวแล้วเราพี่น้อง <laughs> ยิ้มเลย
รับ
รับมีหำนะลูก
เสกได้ยินมาเสกลาพี่หำ
รับเอา
อะไรเป็นอีหยังลูกก็หำ
เป่าหน่วยไงมึงเป่าแล้วก็มัดมัดไว้ไหม
หน้าแตกดี ลูกก็กัดดี
เอาบ่
ไอ้ลูกชอบกัดกัน
เฮ้ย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 บัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่าหายแล้ว
สีอะไร
สีเหลือง
สีเขียว
โอ้ก็เก่งไหม โอ้รู้จักเก็บโต๊ะด้วย
อะไร บอเขาจะปีน
อ๋อเขาจะปีนเพื่ออะไรลูก
เออ มันบ่เราใจเนาะ
ทำเพื่ออะไร
นั่ง
อ๋อแล้วก็จะนั่ง
เออนั่งแบบนี้เอาขาเอียง
อืมโอ้นั่งไหมอุทานั่งไหมเออเทพเจ้าบัวบาน
โอ้เพื่ออะไรลูกก็เท่าเดิมนะแม่
แล้วก็เท่าเดิมนะลูกอืมมีค่าเท่ากับ x นะ เออว้อย
ไป
เอาอีกเอาสีแดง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 
สีแดงหมดแล้ว สีส้ม
สีส้มเอาสีแดงเอาสีแดง เอาสีแดงเอาสีแดง
สิงโต
สีแดงไม่มีนะบอก
มีดิ
สิงโต สิงโต
ไลออน
โต ภาษาอังกฤษบ่ทันได้ดอกแต่ภาษาไทย
สิงโต
อืม ไลออนลูกไลออน
ยังไม่ได้สอนถึงขั้นนั้น
แว่
แต่จำดีนะภาษาหนึ่ง
แว่ เสือดาว
หนึ่งปีขึ้นไป
โอ้ตุ้ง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 โอ้ตีกันแล้วครับพี่น้อง บัวบัวบัว อ่าบ่ได้กินซ้ำ
สีส้ม
เออสีชม
ลาวมากเลย
เล่ากับเล่าพูด
ตัวให้ยังตัวไม่อยากกี่อันนี่ สองตัวอุ้ยหันไปคนละทาง
เขียว
เสือดาวนี่ตัวนี้ อันนี้เสือโคร่ง นั่นบ่ ถือบ่
โบ
โป
โอ้ยหยัง เอาแม่ก็ถึงยุ่งกัดวะ
โบ โบน้ำ
โปกินน้ำ
เป่าลูกโป่งอีก
โบเท้า
ลูกโป่งไหม
หืมโปกินเสาเหรอ
ท้องกิน
กินอะไรลูก
เสากิน
เขียว
สีอะไร
เขียว
โอ้เหลืองมันปีสีม่วงเป็นสีแรกเลยสิจำได้สีม่วง
สีเหลือง เหลืองเบิร์ดปี เออ
หนูตาพูดตาแม่สีม่วง
อีกสามเดือนช่วยแม่เลี้ยงน้องด้วย แมนบดอก
ยายบอกว่าเอาไปฝากไว้เลย เอากับเบิ้งตัวน้อย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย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  เออ
สีม่วง
เขียว
จะมาเหลียงเหลียงม่วง
โมเมนสีเหลืองลูกสีม่วง
purple
เขียว
เสือเสียเสีย ลากกระเล่าโหดเสียวันนี้ไหม
เขียว
ใช่แล้ว
เสือดาว ได้ได้สั่งอะไรสั่งอยู่ใส่สั่ง
purple ใช่อยู่ใช่ปะ
ไหนสั่งไหนไหนช้าง ฮะไหนช้างช้าง
แรดอยู่ไหนอ่ะแรดยากนะ
ช้างอยู่ไหนช้าง
แรดยากมากเลย
ไหนช้างอยู่ไหน
ไหน
ไหนสั่งไหนสั่ง
เอาแรดมาให้แม่ดูซิแรดอยู่ไหน
ไหนช้างอยู่ไหนช้าง พ่อดูช้างหน่อยเร็ว ไหนช้าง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 อยู่ไหนช้างลูก
ขาว
อืมช้างไหนไหนช้างอยู่ไหน
นี่ไงอันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้อะไรอันนี้อะไร ฮะ อันนี้อะไรครับเนี่ยอันนี้นี่ บัวลูก
กำลังเล่น
ไอ้ซองเตกระตอล
<laughs>
ฮะ
สั่งง่า
โอ้ตีกันแล้ว
สั่งง่า เอาหายไปในฟึงหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย
เท้า
เสา
อันนี้
ไดโนเสาร์หายคุณเด้ไดโนเสาร์
เท้าตก
เสาเขาใครขึ้นแล้วเสา
เท้า
ผู้ใดเอาใครไปเตียงหนึ่ง
เออ เสาเขาเอาเอาไปเขาใครขึ้นเสา
นี่เด้ตัวหนึ่ง อันนี้เอาไว้ซ้อนมาอื่น เรียนรู้สีผ่านลูกโป่งนี่แหละลูกจำดี
อะไรนะ ผมของแท้ครับถ้าเจ็บผมจะเออ <laughs> ว่าช้างตาย
อาบน้ำไหมลูกมันถึงเวลาแล้วนะ เอาตัวนี้ไปนั่งเด่นในห้องบ่ ที่ไปนั่งดีไหม
ไหน
นี่แหละ
เออ
ต้องเรียนอะไรจับ
มันสบายเนอะเห็นปะ สบายครับ ดูครับ อันนี้ก็เป็นสวนสัตว์นะ
ทำ
เป็นสวนสัตว์ของน้องบัวบาน
ทำ
เรียกอะไรลูก
พ่ออุตส่าห์จะได้คลิปยังกู
นี่พ่อซื้อมาถ่ายคลิปไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมข้างบนเนี่ยพ่อซื้อมาถ่ายคลิปนะ พ่อจะเอาไปให้บัวบานใหญ่เล่นนะลูก โอ้เขาเลียนแบบนี่ เขาเลียนแบบแม่ตัวนี้
แม่
เขาเลียนแบบแม่ครับ
จะยัดยังไงให้พ่อ
อืม เอาเข้าไหมลูกเข้าไหม เข้าไหมเอ่ย
ดูอื้อนิ้วมือ
ว้าย แตก ไข่แตก
นี่นี่เคาะ
อืม
เขา
ใช่
เสา
โห
มันหมุนหรือเปล่า อุ้ย เฮ้ย มันมีไฟนี่
อืมเขากำลังหูว่าเจ้าของที่เป็น
อุ้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้ดูแค่ซก
อุ้ย <laughs>
พอเฮ็ดเบิ้ง
อ่ะเดี๋ยวพ่อทำให้แล้วเดี๋ยวพ่อทำให้เอา
แม่มักอะไรอื่นเสียงอันนี้ไหมอันนี้ยังนี่ลูกอันนี้ยังนี่
ดู
สาว
แบต
อ๋อแบตบ่
ออกเสียงบอก
บัวบึงบัวบัวบัว หุย หุย เอ้า
พ่อเดี๋ยวแม่ไปซื้อมาอีกไม่ชอบเหมือนกันไข่ไดโนเสาร์นี้มีไฟเหรอไม่น่าละตกลงไปเมื่อกี้มีไฟ
มีไฟนะลูก
ยังสาม
เออ
ไม่
เดี๋ยวพ่อจะหมุนพ่อจะหมุนออกพ่อจะหมุน อ้าว
พาไปซื้อใหม่หน่อยละ
หุยบัว
สวยดี
บัว หุยมีไฟด้วยอ่ะ
อุ้ย ไข่ตก
หุย มีไฟด้วย
เฮ้ย
เออ โอ้โห มีไฟก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อหูแล้วมันคือเบเบด มานี่มานี่เสกเสกมันจับกล่องไงนะ
เป็นรถเบรเหรอ โอ้ให้ดึงออกฟิวอย่างนี้เหรอถ้าดึงบ่เป็น
เออ เออ มันเป็นเบเบดมานี่มานี่ผมขอขอให้ มันเป็นเบเบด
เราต้องดึงแรงๆให้มันหมุนเออ
แม่
เออ
แบบ แลด แลดไม่ใช่แบบแลด
ดูนะครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นเบเบดนะ
กลางปีออก
เป็ดถัง
อุ้ย
หำแบบเลยลูก
ลูก
หลานหำหำตรงหำหำจะหำ
บอกแม่
กระเทยบ่
เป็นยังกระหำ
กระเทยบ่นี่
เป็นยังกระหำ
กระเทยหน่อยบ่นี่
แบบ
แบบแบบเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะมึง
เขาทำให้ดู
หนึ่งสอง
เอ้
อุ้ย
ยที่บอกมันจะเหล่นนะแม่ที่ผมจะเหล่นเอาไหมเอาไหมขอขอเอาไหม
ถามอีกละ
เอาเล่นมึงเล่นมึง เล่นมึงเล่นมึง
ขอไปซื้อไปหรอวะเพจเดียว จักบาทวะ
อันนี้เหรอ
เออ
อันนี้ ต่อสิบห้าบาทหรือเปล่า
เออยังเสีย
อุ้ยไดโนเสาร์มีแสง
ไปเอาลายอื่นไหม
อุ้ย
เช้า
ไดโนเสาร์มีแสงเลย
ไม่ไล่ไล่ตาลายนี่สี ว่าแม่หนีมา
เบเบ ใส่เลยกับเบเบเบมังกรฟ้า
อืม
ใส่เลยกับเบเบเบหงแดง
ใส่ไปเป็น
ใส่ว่าเป็นพี่น้อง โอ้ยโอ้ยปักเสียงเอ้ย
ใส่เป็นยังลูก
ใช่
เอาใส่แต่พอใส่หายพอใส่เป็น
พ่อเสือไม่มาพวกเราอยู่กับพ่อสิงห์ มาครับผมมาเพิ่งกลับมาจากอ่าไปซื้ออุปกรณ์ไลฟ์สดด้วยกันวันนี้เอง พังพ่อพ่อเขาว่า ไม่ได้พังพ่อพ่อนะพังพ่อลูกครับผม
เสา
เออเสาเออเสา
ไ
ใส่มันเอาลูกไดโนเสาร์ใส่ก่อนลูก
ตอนเด็กพ่อเล่นแต่ลูกข่าง อู้ชอบมากเลยครับเบเบด
มันเป็นลูกข่างไม่ใช่เหรอ
ตอนนั้น ช่องเก้าอ่ะการ์ตูนช่องเก้าอ่ะ
เบเบดเป็นไงวะ
เออเบเบด go shoot เออไปเลยพยัคฆ์ขาว
ที่ว่าดึงดึงเอา ดึงเอาจากขาวๆนะให้มันแลน
ไปเลยมังกรฟ้า
เฮ้ยมีไฟอ่ะ
เบเบดลูกข่างสถานฟ้าเนี่ย
เฮ้ย ออกผิดวิธีปะ
ออกผิดวิธีแล้วลูกลูกก็ดันโต๊ะออกมาว่าเออ
เออหักตัวออกแค่นั้นเอง
รถจู
อ๋อเริ่มเริ่มมีรถละ ดูดูกางเกงซะก่อนนี่เป็นไงกางเกงอะโถบาดใจไหมล่ะแม่แม่ บาดใจไหม เออบาดใจหรือเปล่า
มาเอามาเอามา
แม่
ตกมา
กางเกงต้องกินขาดแล้ว เสกเสก เสกไปเอาโทษทับแดงไงนะในห้อง
โทรศัพท์แดงลึก
เกิดไม่ทัน เกิดทันครับผม
เรือว่าแม่เขาเนี่ยเรือสภาพ
แต่ว่าเกิดก่อน
เรือเขาทั้งนี้ ปลาเขากินเขาหลายแต่
เออ
มาแม่ทำเองมาแม่ทำให้
เออเฮ้ยมีไฟอ่ะ
อ่า จากตัว
กางเกงนี้ต้องเต้นผับเขาว่า
ที่ตัวลอย เอาไปให้ยายสัตว์ นุ้ย เจ้าของโต๊ดบ่
โอ้ย
ลูกบ่
เจ็บโทษแทน แม่ลูกอื้อบอกมึงมึง
บ่คันอือน่าสรุปอ่ะเบด
เออเบเบด
แบด
นี่
แรดแรด
อ๋อแรดแรด แรดเอื้อนแบดบ่
เออออกเสียงยังไม่เป็นโอ้ยแรดไปหมุดไข่
ใ
แต่ของตัดน้ำใหม่ลูกนะมึงผมเมียตาแล้วเออ
ตัดดราม่านะ คือวางสัน
ไอ้คือว่าเอาหมูให้มันแน่หมูอยู่ใส่
ผมเมียตาแล้ว
แม่
แบดแบด
ฮะ เป็ด
เดี๋ยวแม่ซื้อมาให้อีกลูกเอาไว้เรียนรู้
ด้วย
ไม่ต้องไปสวนสัตว์หรอกช่วงนี้ไปไม่ได้
โอ้ย ช่วงนี้โควิดลูกไปสวนสัตว์ไม่ได้
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่หกสิบเก้าบาทเอง
หมา
เก่งแต่ว่าเบิ่งสารคดีแล้วจำได้
ช่วย
คุ้ย
คุ้ย คุ้ยดา
คุ้ยอยู่คอกคุณลูก
ดาวไพลูกคุ้ยคุ้ย
คุ้ยอยู่คอก
คุ้ยอยู่คอกลูกคุ้ยอยู่คอก
เว้ย เช้า
ช้าง
นี่นี่ลูกคนไทย
ไทย
ไทยใหญ่
ลูกคนไทยอ่ะพูดไทยกับป๊อตเลย
เอาช้างตีรถได้ไงอ่ะ
จังใจ
ช้างตายไง
สักตายอีกแล้ว
เพราะ
เนื้อใจ
รถตายไง
โอ้ยเนาะ
รถตาย
เอารถขึ้นมาเอารถขึ้นมา
ช้างก็ตาย
ช้างก็ตายรถก็ตายเอาเอาเข้าไป
อือสั่งงัดรถ อือ
จำมันโด
อือจะงัดรถ
สั่งงานรถเอา
จำไปตึงตึง
เอาพูดตามแม่เลย
เช้า
ช้างงัดรถเลยเหรอ
ช้าง
ช้างพังรถเหรอลูกอุ้ยตำ
เอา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 ตามลูกตาม
เจ็บลูกเจ็บ
เช้า
พุ่งเลยว่ะ
มาไร
แตกไหมนั่น มาลายโอ้มาลาย
เอาม้าลาย
กางเกงก็ลาย <laughs> มาก็ลาย
เช้า
เสือดาว
เสือดาวสิงโตตัวนั้น
เรีย
อืม
ไป
ยีราฟ
ไม่ใช่เออมาลาย
เออม้าลาย
โอ้มีการทวนความคิดอีก
เอาฝนตกกันแล้วนะ ฝนไหม้กันเหรอ
ลูกก็พอได้มาตากผ้าเด้อ
จุง
เด็กน้อยเนาะ
อ้าว
ตัง
เอาตายลูกตาย
ม้าลายทำไมตีสิงโตได้ล่ะ
กางเกง
ตัวใจตัวใจ
กางเกงซะก่อนพี่น้อง
โตตาย โตไม่ตาย
กางเกงกางเกงลายเสือยันในแก้ว
เสือ
เออเสือ
เสือ
ชิงโต
เสือทำอะไรลูก
เสือ
มันใส่มวนดีตัวสีกางเกงตัวนี้ไหม มันยืดไหม
ดู ดูดู ดู
จึมจึม่จึม
นั น
เดียว
สิงโตตายเลย
สิงโตตายเลยลูก
ตุ้ม
อะไร
ตายสิงโตตายแล้ว
มาตาย หมาลายตาย
หมาลายก็ตายแล้ว
อันนั้นอะไร
อันนั้นอะไรลูกอันนี้อะไร
จำยากยากเลยลูก
จู
โต
สิงโต อย่าไปใกล้มุมนะลูก
เอฟ ซี เขารอดูบัวบานเข้านอน
จู
โอ้ย
แต่ว่า พอเสือสงสัยสงสัยทำกล้องอยู่นะครับ
ฝนตกอ่ะ
ไม่ไม่เขาทำกล้องอยู่
กล้องยัง
ไลฟ์สดไงจะมาไลฟ์สดตั้งกล้องสองตัว
กล้องใหญ่เหรอ ซื้อใหม่เหรอ
บอกไปสื่อสายอุปกรณ์สาย
กล้องใหญ่นะ
ใช่
จู
โอ้
ว้ายเสือเสือตาย
พ่อหนูรู้แล้วว่าเราจะทำ
เอามันเป็นขาบเอียงนี่
ไม่รู้มะม่วง
ฮะ
ใครเออมะม่วงเน่า
มะม่วงเน่า มะม่วงคือมันเน่าทึ่งนี่
เอาว่างข้างนอกแหลดตาย
และตาย ชอบเสียงหัวเราะแม่อ้อน
<laughs>
มา
ม้าลาย
มามา
ลายด้วยลูกละม้าลาย
บ้านช้างฝนตกแรงควานช้างออนไลน์วัดโอ้ยตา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 ย ขึ้นดีๆลูกลูกลากันยับโต๊ะออกวะ โอ้ย
ก็นอนง่ายดอกมัน
จะแม่นฉลาดคือพอเนาะ
โอ้นางน้ำกัน
โอ้นางน้ำการโอ้
สิงโต
เดียว
ฮะ
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวให้เสือมึง
เย้ จังไรคือพ่อเนาะ
<laughs> ฉลาดนะเนี่ยรูปหล่อ
เสีย
สิงโต
เขาก็ฉลาดเหมือนพ่อแหละครับ
นี่เสือสองตัว
ตัดหน้าม้าลูกแต่พ่อตัดให้เหมือนอาเสก
อันนี้คือ ตัดอยู่ตัดให้หน่อยยาวเกิน
ตัดไหม เอาเหมือนทรงผมอาเสกเลย
หั่นได้ไหมตอนนี้เลย
ฮะ จึงจึงจึง โอ้ยตายตายไปแล้ว
งั้นเก็บนี้ไว้ก่อนนะคะ โอ้ยเพิ่งอาบไง
เอาละครับเริ่มนะครับโอ้โหเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับ
ยาใจ
เออดูครับโอ้โหโอ้โหครับ เริ่มโยนแล้วครับ เบยคุณป้านาบอก
เบิร์ดสมา เบิร์ดสมาธิแล้ว
นางอ้อนตื่นเต้นไหมคะ
<laughs> กลัว
กลัว
กลัวเจ็บนาน
กลัวเจ็บนะครับ
เจ็บตรงนี้เลย
ผมผมถามแม่ผมมันมันก็เหมือนเราอื้อแหละครับว่า เหมือนเราเบ่งอื้อแหละ มันแมนบ่คือเบ่งอื้อบ่
ใครว่า
แม่โส
แม่บอกไม่เคยออกเองนี่แม่พา
นั่นข่อยว่าแล้ว
เขาหนีของแท้แล้วเจ็บยัง
เออมันคือเบ่งอื้อบ่
มันมันมันจะเวลามันจะออกเนาะ
อืม
มันจะปวดแต่เลย
เหมือนเหมือนปวดอื้อไหม
ไม่
ปวดยังไงอะ
ปวดปวดแบบท้องแข็ง
ปวดท้อง ปวดท้องอ๋อยังไงนะปวดท้องแข็ง
ของมันจะแข็งไปก่อนไหม
อืม
อันนั้นคือต้องเบ่งแล้ว
อืม
เขาจะมีจังหวะเด็กน้อยจะพาเบ่งเอง
อด
มันคือเป็นขี่บ่ล่ะ
ก็เบ่งแบบไหลทิศทางเลยแม่ไม่ได้ปวดไม่ได้ปวดอื้อเด้ เบ่งจะปวดท้องไหม
บ่
เออ
สิทธิ์ตาคลิปยัง
บ่ได้เบ่งปวดขี้บ่
เจอ
เบ่งเบ่งแบบเบ่งสี่ซื่อๆไหมแต่เขาไม่ได้ปวดอื้อไหมเขาปวดท้อง
ยิ่งยิ่งกว่าปวดอึ
บ่ โอ้
แต่เขาบอกอยู่ว่าถ้าถ้าปวดอื้อก็อื้อเลยนะเขาบอก
เอา ไปตีกันข้างล่างแล้วพี่น้อง นะครับพาเรา
แต่ว่าย่ำเบ่งบ่ได้เบ่งมันปวดเบ่งมันปวดอื้อแล้วแต่ไม่ได้ปวดอื้อ
สัตว์ทั้งหลายนะครับ
เวลามันออกพุดพุดมีแห้งเลยบ่
ไปตีกันอยู่ข้างล่างนะฮะ
เวลามันออกนะ
พุดมีแห้งเลยบ่
บอโลกออกจังจังเท่าเจ็บ
ฮะ
โลกออก
บ่
อืม
คือว่ามาตากแดดลก
หมอเขาใส่ถุงใส่ถ้วยแบบเขากินเขาตีเงินไหวแต่เลย
บ่ เอาตากแดดมาบูชา
ดำบือเลยเท่าฟ้ามืออะ
ลกช้างลกแมวทำไมลกคนเขาไม่เอาบูชาบ้าง
บ่ตอนมันออกมันสิออกตู้แม่มันดังมันมันผดมีแห้งบ่
บอ
เบ่งอย่างแรงพี่เคยคลอด
ลูกออกแล้วยังไม่ยังไม่หายปวด
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาต้องโกยโรคออก
พี่นัสรันเบ่งอย่างแรงนี่พอออกมาแล้วนี่เป็นยังไงครับ
บ่
โรครุดโรครุดไหมโรคออกเขาโกยออกคุบจังแม่จังเขาเจ็บ
อืม
โรคออกก็ยังเจ็บอยู่
พี่ไม่เคยท้องแต่เพื่อนเพื่อนพี่ไปหมดแล้วอ้าวคือว่าจังสัน
แม่นึกว่ามันเป็นคือปวดเหี่ยว
เท่าแรกที่หนูจะออกหนูปวดอึเลย
ซาฟารีย่อยๆใช่ครับนี่สวนสัตว์ของน้องบัวบานนะครับ
อ๋อเออน้ำมันเดินก่อนแล้วหนูไปเข้าห้องน้ำเพราะว่าตอนหนูปวดเยี่ยวหนูก็เลยไปเข้าห้องน้ำหนูปวดฉี่แหละ
เออจึ้ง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 
เลยไป ปวดหนักเนาะไปนั่งในห้องน้ำปุ๊บ
เออจึ้ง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 
ก็เรียบร้อยหนูเฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้วมานั่งไหลออกแบบอันนี้เลย ตอนหนูเข้าห้องน้ำนะเบ่งแล้วน้ำมันแตกจบเลย
อ้าว
เดี๋ยวปลุกกันเที่ยงตีหนึ่งไปหาหมอ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะลูก <laughs> กางเกงไหมโอ้ยทำไมพ่อทำไมพ่อขี้เกียจกางเกงลูกเหลือเกินเนี่ย
นาน เราก็ยังสิเบ่งกะ
เหมือนยกภูเขาออกจากอก
เบ่งแบบว่ามีทิศทางไหม
มันคือเขาแบบ
แค่เบ่งซื่อๆไหม
คือเขาปวดอันนี้แต่ว่ามันมันบอกสิวะ
แต่ไม่รู้ว่าลูกออกนะหมอบอกแค่หัวมาแล้วหัวมาแล้วเท่ากับเบ่งเบ่งมันมีหน้าที่เบ่งไหมหืนูเบ่งอยู่สามเทื่อ
อืดเออ อ ด มันเจ็บบ่มันเจ็บมันฉีกไหม
ตอนนั้นไม่รู้เพราะเราปวดท้อง
โอ้หมอก็ฉีดยาชา
เขาฉีดเขาฉีดยาชาแล้วก็กรีดมันจะดังแควกเลยแล้วเขากรีด
กรีดอะไร
กรีดช่องคลอดเรา
กรีดช่องคลอดเหรอ
อืม
ตายแล้ว
ได้ยินแต่เสียงดังแควก
พูดแบบสุภาพช่องคลอดนะคะ
แต่ว่าเจ็บดอกตอนฉีดยาชาบ่รู้สึกเจ็บเลยเพราะมันปวดท้องแต่พอสิออกก็ออกง่ายดิแต่อันนี้ออกผิดทาง
เอาแม่แม่แม่เรียนแล้วปะไปอาบน้ำปะเดี๋ยวพาลูกชายไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ต้องเก็บเสื่องไว้ในนี้เพราะสันท้ายมืด
เดึกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้บัวบาน Family ด้วยนะครับ
หัวมาแล้วหัวมาแล้วจะหัวอยู่ใส่
สวัสดีครับคลอดเองเหมือนร่างจะแยกออกจากกัน
เอออีหลีเลยเจ็บแห้ง
ไม่ฉีดแต่หมอจะกรีดเอ้ยเบาๆละเรื่องนี้
เอาสีดีนะ